أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีที่ แปด เราจะเจอกันตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ รายการจัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบกับผมอิรฟันแบฮมะ
และดิฉันวิลามุนอรอเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เราถือศีลอดกันมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า บ่อยครั้งที่ผู้ถือศีลอดไม่ได้รับผลตอบแทนจากการถือศีลอดของเขา นอกเสียจากความหิว และบ่อยครั้งที่ผู้ยืนละหมาดกลางคืนไม่ได้รับผลตอบแทนจากการยืนละหมาดของเขา นอกเสียจากการอดนอน รายงานโดย อิบนุมายะห์
สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะครับ ช่วงของ Dr.Winai Exclusive ครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเกี่ยวกับ Transform Research to Commercialization episode ที่ หนึ่ง ครับ จะมีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจ อย่าพลาดชมกันนะครับ
ค่ะและในช่วง Halal Highlight นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วิสาหกิจชุมชนยี่สิริไพศาลค่ะ จะเป็นวิสาหกิจชุมชนในด้านไหนนั้น ห้ามพลาดเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ และนี่คือ สอง ช่วงรายการของวันนี้ครับ เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Dr.Winai Exclusive ครับ วันนี้อยู่กับผม ดรอานัทเด่นยิ่งโยชน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ และเราก็อยู่กับรองศาสตราจารย์ Dr.วินัยตามเคยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์วินัย
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมสบายดีนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับผมอาจารย์ครับวันนี้นะครับผมเนี่ยอยากจะชวนอาจารย์มาอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับ
ครับครับ
ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นหน่วยงานวิจัยนะครับ
ครับ
ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเราตั้งอยู่ที่อาคารวิจัยจุฬาลงกรณ์
ครับ
ซึ่งผมได้ยินมาว่าอาคารวิจัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์รวมของ Center Excellence ทำไมศูนย์วิจัยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของเราถึงได้มาอยู่ที่ตึกนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับครับทางมหาวิทยาลัยนะฮะก็ได้พิจารณาแล้วว่าทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จะที่จะต้องนำนะฮะมหาวิทยาลัยเนี่ยในเรื่องงานวิจัยนะครับมองเราเป็น
ครับ ครับผม
Center of Excellence หรือว่า
อืม
ศูนย์แห่งความเป็นเลิศทางด้านงานวิจัยนะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเองก็มองว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลนั้นเนี่ยมี
ครับ ครับ
ศักยภาพสูงในการที่จะพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ
ครับผม
นะแล้วก็พัฒนางานใหม่ๆนะครับตรงนี้เอง ที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ขอให้เราได้มาอยู่ที่ บริเวณอาคารวิจัย
ครับผม
นะฮะ ตรงนี้ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่นะ
ครับผม
ที่จะต้องทำงานวิจัยงานวิจัยเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องของงานวิจัยมันมีประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบนะครับนะงานวิจัยในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีหลายแบบ
ครับ ครับ
นะ เราก็จะต้องเลือกว่าเราจะเดินไปทางด้านไหน
ครับผม
นะครับเริ่มต้น ที่งานวิจัยที่เราเรียกกันว่า อาร์ ทู พี
ครับผม
อาร์ ทู พีก็คือ Research to Product
ครับผม
นะครับซึ่งงานหลายงานเนี่ยเราทำงานวิจัยไปสู่ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็เรื่องของงานวิจัย นะฮะ เพื่อที่จะไปสู่การพัฒนาองค์กร
ครับผม
นะฮะ ก็คือ อาร์ โฟร์ โอ
ครับผม
นะมันมันก็จะมีตัวย่อของมันนะ อาร์โฟร์โอ
ครับผม
จำง่ายๆ อาร์ โฟร์ โอ ก็คือ อาร์ for Organization นะครับ
ครับผม
ในงานวิจัยเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนางาน เพื่อที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ย
ครับผม
ทำงานได้ดีเพราะนั้นก็จะมีเรื่องของงานพัฒนาองค์กร แล้วก็ที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยชอบมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของ อาร์ for Knowledge ที่คนเขาชอบพูดเรื่อง ทำงานวิจัยขึ้นหิ้ง
อา ครับผม
นะ
บางทีทำแบบเลิศหรูมาก
ทำงานวิจัย
แต่บางทีเอาไปใช้จริงไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เนื่องเนื่องจากว่ามันเป็นข้อจำกัดนะนะ
ครับ
การการพัฒนางานวิจัยเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการอย่างที่ผมบอกว่า อาร์ ทู พี อ่ะ
ครับผม
อาร์ ทู พี นี่ก็คือการพัฒนางานวิจัยเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
ไม่ง่าย
ครับผม
นะฮะ ทำง่ายที่สุดนะแล้วก็สะดวกที่สุดในบรรดาพวกอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็คือวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้อาร์
ครับผม
โฟร์ เค นี่ก็ อย่างเช่นเราต้องการที่อยากจะรู้เรื่องอะไรสักหน่อยเนี่ยเราก็ทำวิจัยแล้วก็ได้คำตอบมาแล้วก็ไปเขียน paper
เปอร์ ตีพิมพ์
นะฮะตีพิมพ์
ครับ
ในลักษณะแบบนี้คนก็ ชอบ ล้อกันว่าเป็นงานวิจัยขึ้นขึ้นหิ้ง
ขึ้นหิ้ง ครับผม
นะฮะขึ้นหิ้ง จะมีจำนวนมากนะฮะแต่ว่าในกรณีของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเราทำงานอยู่สองแบบสองแบบนะครับก็คือ อาร์ ทู พี
ครับ
เราทำ Research to Product
ครับ
อันนี้อันนี้เราทำกันเยอะ
อืม
อีกอันนึงเนี่ยนะครับเนื่องจากเรามีงานบริการวิจัยเนี่ยเราก็มี อาร์ ทู อาร์ นะก็คือ Routine to Research
เสิร์ช
นะเรา
เอางานประจำของเรามาทำให้เป็นงานวิจัย
ใช่ สำคัญที่สุดก็คือเราเอางานประจำเนี่ยมาทำให้เป็นงานวิจัยซึ่งเราทำทำไว้เยอะนะฮะ
ครับ ครับผม
ยกตัวอย่างเช่น เราทำการศึกษาเรื่องของ How Q ระบบ
ครับระบบ How Q
ระบบการทำการมาตรฐานเนี่ย เราไปวางระบบไว้ในหลายโรงงานเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคใต้ นะครับแล้วเราก็พบว่าโรงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำพวกปลากระป๋อง
ครับ
นะฮะใครๆก็คิดว่ามันไม่มีการปนเปื้อน
ครับ
นะเพราะมันเป็นปลากระป๋องอ่ะมันเป็นอาหารทะเล
อา ครับผม
นะครับแต่ว่าลืมไปว่ามันมี process ของกระบวนการผลิต
อืม
มีการใช้สารแต่งกลิ่นสารอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องการปนเปื้อนเข้ามาเราก็ทำการศึกษานะฮะโรงงานประมาณแปดสิบโรง
การปนเปื้อน ครับ
นะครับแล้วทำการศึกษาตีแล้วก็ตีพิมพ์ผลงานเนี่ย
พิมพ์ในวารสาร
ถ้าสมมติไม่มีการวางระบบ HalQ ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะฮะได้รับการรับรองฮาลาลอย่างเดียวปรากฏว่ามันมีการปนเปื้อนอยู่
ครับ
ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะถ้าสมมุติไม่มีการรับรองฮาลาลคณะกรรมการอิสลามไม่เข้าไปดูเลยเนี่ยการปนเปื้อน สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอมีการรับรองฮาลาลการปนเปื้อนลดลงไปเหลือครึ่งเดียวแต่ก็ยังเหลืออยู่แต่ถ้าวางระบบ
อืม ครับ
HalQ เนี่ยการปนเปื้อนเหลือศูนย์
อืม ครับผม
ตรงนี้เนี่ยเป็น อาร์ ทู อาร์นะ Routine to
ครับผม To Research
Research
ครับผม
เราทำงานปกติของเราเนี่ยนะครับแต่ว่าในที่สุดเรามา
อืม เก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลแล้วก็ทำการวิเคราะห์
ครับผม
แล้วก็มีการวางแผนงานวิจัยอะไรต่างๆในงานลักษณะแบบนี้เรา
ครับผม
เรามีจำนวนพอสมควรและเราก็ตีพิมพ์นะฮะไปที่วารสาร
ในวารสาร
Middle East Journal of Research
ครับ ผม ครับผม
นะฮะผลงานก็ต้องถือว่า
ได้รับการ Citation ค่อนข้างสูง ผมเคยอ่านอยู่
ฮ่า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 นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีงานเรื่องงานอื่นนะอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเราตรวจเนี่ยทำเป็น
ครับ ครับผม
case report ได้นะครับก็คือเราตรวจเจอเรื่องของการปนเปื้อนเนื้อสุกร
ครับผม ครับ
นะในลูกชิ้น
ครับผม
นะฮะเราก็ไปเก็บหลายตลาด
ใช่ครับ
นะฮะหลายตลาดยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นนะในที่สุดไอเนี้ยจะกลายมาเป็น
อืม งานวิจัย
อาร์ทูอาร์ ได้ก็คือ Routine to Research นะครับ
ครับผม ซึ่งจะจะกล่าวได้ว่า อ่า Routine to Research ก็คือเป็นงานที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดเรามีการเก็บข้อมูลอย่างถูกต้อง
ใช่ใช่
มีการประมวลผลข้อมูล
ใช่
เราก็สามารถที่จะเอางานประจำเนี่ยมาสู่การ
ครับ
Publication หรือการตีพิมพ์เป็นงานวิจัยได้เพื่อใช้เป็น
งานตีพิมพ์แล้วก็จะเป็นประโยชน์ก็จะเป็นประโยชน์อ่า
เป็นแหล่งข้อมูลในการอ้างอิงในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ฮะ ฮะ อ่าแล้วเราเคยทำเรื่องของการถือศีลอด
อ่า ครับผม
นะไปเก็บข้อมูลกันที่มัสยิดบ้านครัวเนี่ย
ก็คือเกี่ยวกับคนที่ถือศีลอดว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรใช่ไหมครับ
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ นะฮะ ตรงนั้นเนี่ยเราเข้าไปช่วยเรื่องของชุมชนอยู่แล้วนะครับก็เป็นงานรูทีนของเรา
ครับ อืม
นะแล้วเราก็เก็บตัวอย่างเลือดเก็บอะไรต่ออะไรมาแล้วก็มาทำงานวิจัย
ครับผม อ่า ครับผม
อันนี้ก็เป็น routine to research
ครับผม
เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของ research to product
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำนะฮะแล้วในที่สุดพัฒนา product มาได้หลายตัว
ครับผม
นะครับ
ซึ่ง พอเราพัฒนา product แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญของงานวิจัยคือทำอย่างไรให้ขายได้ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับงานวิจัยด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ครับเอ่อมันมันมีวิธีการหลายอันนะฮะเอ่อก็คือถ้าในต่างประเทศเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ อืม ครับ
นะเนื่องจากว่าสิ่งหนึ่งที่จะผลักดันประเทศให้ก้าวไปสู่ความเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
อืม ครับผม
นะกลายเป็นประเทศที่โดดเด่นทางด้านงานวิจัยนั้นน่ะ ก็คือเรื่องของการนำเอา นะแทนที่จะขึ้นหิ้งเราก็เอาสู่ห้างเอ่อเอาขึ้นห้างเพราะนั้นเนี่ยงานตรงด้านนี้ยกตัวอย่างที่เราทำมาเนี่ยมีอยู่หลายตัว
เอามาขึ้นห้างครับผม ครับผม
นะแล้วก็ได้รางวัลนะ
เช่นอะไรบ้างครับอาจารย์ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชม
อ่าอย่างเช่นเรื่องของ ที่เราเรียกกันว่าสบู่ดิน
สบู่ดิน อ่า สบู่ดินครับ
สบู่ดินเนี่ยเราทำงานกันหลายปีเนื่องจากว่า พอเราเอาดินเนี่ยมาทำสบู่ นะครับนะฮะวิธีการมันก็ง่าย
ครับ
นะฮะแต่ปรากฏว่าทางองค์กรศาสนาเนี่ยทางชาริอะห์
ครับ
บอกว่าใช้ไม่ได้
อืม
เราจำเป็นที่จะต้องใช้ดินอย่างเดียวเราไปผสมอะไรต่ออะไรนะครับแล้วมีปฏิกิริยาเคมีอย่างเนี้ยไม่ได้
ครับ ครับผม
นะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องพัฒนาใหม่ปัญหาใหญ่เลยก็คือดินเนี่ยทำยังไงมันจึงจึงจะแขวนลอยอยู่ในน้ำเหมือนอย่างกับน้ำที่มันขุ่น
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ตกตะกอน
ครับผม อืม
แล้วต้องไม่ตกตะกอนด้วยนะตรงเนี้ยปรากฏว่ามันกลายเป็นเรื่องยากนะครับแล้วเราก็ต้องพัฒนาจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเราสามารถพัฒนาเอาดินเจ็ดชนิดนี่มาผสมแล้วก็ให้มันแขวนลอยได้
ครับ ครับผม
นะใช้เวลาอยู่ตั้ง สามสี่ปี
อืม
นะจนกระทั่งจดสิทธิบัตรอันเนี้ยมันต้องเริ่มต้นที่เรื่องของการจดสิทธิบัตรเพราะว่าไม่ให้คนอื่นเข้ามาลอกเลียน
อ่า สี่สิบบาท เลียนแบบ
นะฮะแล้วเราก็พัฒนานำไปสู่เรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์ปรากฏว่า
อืม ครับผม
มันเอาไปใช้รักษาสิวก็ได้
อืม
เอาไปใช้รักษาชันตุก็ได้หลายคนก็บอกว่าโอ้โหมันดี
ครับผม อืม
กรณีแบบนี้เราก็เลยจะจำเป็นที่จะต้องแยกเกรดอีก
ครับผม
นะงานก็เลยพัฒนาไปได้หลายหลายอย่าง
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ในในงาน cosmetic เราก็ไปพัฒนาเรื่องของทำ sunscreen
ครับผมแต้มสิว
นะฮะเรื่องรักษาสิว
ครับผม
นะอันนี้ก็จะแตก line product ไป
อืม
ขณะนี้เราเรากำลังหันมาจับเรื่องของ plant based
อ่า ครับผม
นะ plant based เนี่ยเรามี ศูนย์วิจัยและพัฒนาของเราเนี่ยซึ่งไปสร้างกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับที่จังหวัดนครนายก
ครับผม ครับผม ครับ
คลองสิบห้าถ้าพวกเรา
ครับผม
มีโอกาสไปเยี่ยม นะฮะตรงนั้นเนี่ย เราก็กำลังจะไปพัฒนาเรื่องของ plant based
เบส ครับ
นะฮะทำอย่างไรเราจึงจะมีสถานที่ที่เราสามารถพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยขึ้นมาได้
อืม ครับ
นะครับตรงนี้เราก็เลยไปสร้าง
ครับผม
สร้างศูนย์ร่วมมือกับทางมูลนิธิมูฮัมหมัดยะ
ครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานวิจัย เพราะว่า plant based คือสิ่งใหม่อยู่ใช่ไหมครับซึ่งบางท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้จัก
ก็เขาเป็น อ่า
plant based อาจารย์ช่วยให้คำจำกัดความคำว่า
อ่า
plant based ให้กับผู้ชมรับทราบได้ไหมครับ
ครับครับ อ่า plant based มันแปลตรงตัวเลยก็คือผลิตภัณฑ์จากพืช
อืม ครับผม
นะฮะคนเนี่ยหลายคนนี่เข้าใจว่าถ้า plant based นั้นมันก็คือพวกผลิตภัณฑ์มังสวิรัติ
ครับผม ซึ่งมันคนละกลุ่มกัน
นะ อ่ามันไม่เหมือนกันแต่กรณีของ plant based เนี่ยอ่าสิ่งที่เขาพยายามทำกันก็คือเอาพืชเนี่ยมาเลียนแบบผลิตภัณฑ์สัตว์
อ่า ทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์เอยทำเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ทำเป็นเนื้ออ่าทำเป็นเนื้อไก่เนื้อปลา
ใช่ไหมครับ อืม ครับผม
นะทำเป็นนม
อืม
ทำเป็นไข่
ครับผม
เพราะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องพยายามทำให้มันเหมือนกับ
ของจริง
คนคนที่เขาบริโภค
ครับผม
เมื่อก่อนนี่เขาก็จะเอาเรื่องของเต้าหู้บ้างอะไรต่ออะไรมาไปทำเป็นเนื้อสัตว์
อืม ครับผม
นะที่เขาเรียกโปรตีนเกษตรอะไรทำนองเนี้ยแต่รสชาติไม่ให้
ครับผม ครับ
อันนี้นี่เวลาเขาทำเป็นไข่มันเป็นไข่จริง
ทำให้กลิ่นรสเหมือนไข่ texture เอย
ทำให้เป็นเนื้อฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เขาก็มีการพัฒนาฮีโมโกลบินเหมือนกับเลือดอะนะใส่ลงไปมีการพัฒนาไอ้พวกไฟเบอร์
ครับอืมครับผม อืม
กินแล้วมันจะได้ texture หรือว่ารสสัมผัสเนี่ยเหมือนกับเนื้อสัตว์
ครับผม ครับผม
กรณีแบบนี้มันมีเรื่องของการเติมไอ้พวกผลิตภัณฑ์นะฮะลงไปพวกผลิตภัณฑ์แต่งกลิ่นแต่งรสอะไรต่ออะไรเนี่ยบางตัวเนี่ย มันมาจากสัตว์
ครับ
โดยที่เขาไม่รู้ถามว่าฮาลาลไหมก็ต้องไปดูว่ามันสัตว์อะไรนะครับสิ่งที่เราพบนะฮะแม้กระทั่งตอนที่เราทำเรื่องของปลากระป๋องอ่ะ
ครับผม ครับผม
เรายังไปเจอโปรตีนหมูอยู่ในปลากระป๋อง
อา
กรณีอย่างนี้เราก็เลยต้องไปนั่งทำเรื่อง H number
ครับผม
นะฮะพัฒนาเรื่องของระบบ H number ขึ้นมานะฮะตอนนี้นี่เขาบอกว่ามันเป็น game changer ก็คือตัวที่จะเปลี่ยนเกมทางด้านอุตสาหกรรมอาหารไปทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
นะฮะและคาดกันว่าภายในอีกสองปีนับจากนี้ไปเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้าน
ครับผม
บาท
ครับ
ตลาดนี้ใหญ่มากวันนี้เนี่ยประมาณ สองหมื่น ล้านตลาดใหญ่
ครับผม
มีบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก้าวเข้ามาแล้วก็มีพวกมหาวิทยาลัย ที่ลงมาพัฒนาถ้าสมมุติเราทำแล้วอร่อย ผลิตภัณฑ์ของเราออกมาดีเหมือนเนื้อสัตว์อะไรต่ออะไรเนี่ยยังไงเราก็ขายได้ไม่ต้องไปห่วงเรื่องของการแข่งขันกับรายใหญ่
อืม ครับผม ได้ครับ
เพราะว่าตลาดพวกนี้เป็นตลาดที่ค่อนข้าง exclusive
ครับผม ก็วันนี้นะครับก็พอหอมปากหอมคอ ซึ่ง
ครับครับ
ตอนเดียวไม่น่าจะพอเรื่องงานวิจัย เดี๋ยวเราต้องมาพบกับอาจารย์ใหม่อีกตอนหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดารันนะครับที่ได้มาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยครับ ผมและดอกเตอร์วินัยต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วง Halal Highlight อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ชุมชนบ้านยางอำเภอฝางนะครับณตอนนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนยี่สิริไพศาลนะครับ ซึ่งผลิตเส้นบะหมี่นั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าที่นี่มีการผลิตอย่างไรนั่นเองนะครับน้องสุ
ค่ะ ซึ่งที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมมาในวันนี้นะคะ เขาได้ผลิตบะหมี่เส้นบุกค่ะ ซึ่งเป็นบะหมี่ที่มีสูตรลับเฉพาะนะคะ ยาวนานมากว่า หนึ่งร้อย ปี สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวจีนนั่นเองค่ะ เราจะเข้าไปถามถึงที่มาที่ไปนะคะ อย่างไรกันนั้นตามดิฉันมาเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในขั้นตอนการผลิตนะครับ เส้นบะหมี่นะครับผม
คือขั้นตอนแรกก็คือว่ามีส่วนผสมของแป้งแล้วก็ผงบุกค่ะแล้วก็ไข่ด้วยค่ะเราต้องใช้เวลาการหมักประมาณสักสามชั่วโมงแล้วค่อยมาตีแป้งค่ะ
ครับผม
ตีแป้งเสร็จแล้วก็ทำเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะเป็นเป็นเส้นเอาไปตักค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าของเราไม่มีสารกันบูดค่ะ
ก็อยากจะสอบถามคุณเหมยนะครับว่าถึงประวัติความเป็นมาของก่อนที่จะได้มาเป็นเส้นข้าวซอยของ วิสาหกิจชุมชนยี่สิริไพศาลเนี่ยครับมี มีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับผม
ครั้งแรกที่จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
ครับ
ครั้งแรกคือว่าทำอาหารสัตว์ค่ะ
อื
ก็ทำตามออเดอร์ทุกอย่างที่เขาสั่งมา
ม ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยเกิดอุทกภัยที่บ้านยางใช่ไหมคะน้ำท่วมไปอ่ะน้ำท่วมไปเลยเออใช่เลยร่างกายเลยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ตั้งแต่นั้นมาร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
ครับผม เกิดความเสียหายครับ ครับ ครับ
เลยเพราะว่าถ้าอาหารสัตว์เนี่ยเราต้องแข็งแรงใช่ไหมคะ
ครับผม
เลยเปลี่ยนวิธีว่ามาทำเส้นบะหมี่บุกอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก่อนก่อนจะเป็นเส้นบะหมี่บุกเนี่ยก็คือทำเส้นบะหมี่ทั่วไปละค่ะแต่ว่าเราทำตลาดสู้ตลาดพื้นฐานเขาไม่ได้เรามาทีหลังเขาใช่ไหม
อ๋อครับ ครับ
เออแล้วก็เราก็เอ๊ะทำยังไงก็มาเสริมเอา
บุกเข้ามาเสริม
บุกเข้ามาเสริมค่ะ
ก็คือจะเห็นได้ว่าบะหมี่เส้นบุกเนี่ยจะมีผสมบุกหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อดีของการผสมบุกนี่คืออะไรครับผม
ข้อดีของผงบุกก็คือว่าเป็นสารกันบูดธรรมชาติ
ครับผม อื
อืมไม่ทำเอ่อ
ม
เวลาเราทานเนี่ยทำให้ร่างกายเราขับถ่ายง่ายขับสารพิษในร่างกายเงี้ย
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
เอ่อแล้วควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ
งั้นแสดงว่านี่ก็คือจุดเด่นของบะหมี่ที่นี่เลยนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ทุกรสชาติของบะหมี่ก็จะมีผงบุก ซึ่งผงบุกที่นี่ก็คืออย่างที่คุณเหมยได้บอกว่าเป็นสารกันบูดธรรมชาติช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนั่นเองนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเลยนะคะตอบตอบโจทย์กับอ่าการบริโภคสมัยใหม่ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
เป็นผลิตภัณฑ์น่าสนใจมาก
ครับผม
ตอนนี้ก็มีมีรสของแก้วมังกรค่ะงาดำนะคะข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่รสดั้งเดิมค่ะไข่ค่ะมีจำหน่ายที่โครงการหลวงที่หนึ่งที่บ้านยาง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ริมปิงทุกสาขาที่เชียงใหม่
อ๋อ
แล้วก็ร้านท็อปที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะแล้วก็ทางเอ่อ Lazada หรือ Shopee อะไรก็มี
ครับอันนี้เราก็ได้เห็นถึงการขั้นตอนการผลิตเส้นบะหมี่นะครับผมของวิสาหกิจชุมชนยี่สิริไพศาลนะครับผมถึงตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงกว่าจะมาเป็นเส้นบะหมี่แบบนี้นะครับทางเราก็ขอขอบคุณวิสาหกิจชุมชนยี่สิริไพศาลและก็ขอขอบคุณคุณเหมยเป็นอย่างสูงนะครับผมที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการได้มาเยี่ยมชมนะครับผมครับสำหรับช่วง Halal Highlight วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมครับวันนี้ขอตัวลาก่อนเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไปเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้สาระไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดไม่ละทิ้งการพูดเท็จ และยังปฏิบัติอยู่อีก ดังนั้นไม่ใช่ความจำเป็นเลยสำหรับอัลลอฮ์ที่เขาผู้นั้นต้องละทิ้งอาหาร การดื่ม การกินของเขา รายงานโดยอัลบุคอรี
ค่ะรายการวิถีรอมฎอนปีแปดนะคะออกอากาศทุกวันตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ค่ะท่านผู้ชมที่ตื่นมาทานข้าวซะฮุรแล้วอย่าลืมนะคะรับชมรายการวิถีรอมฎอนปีแปดของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
ทา อะคาเดมี่ แหล่งเรียนรู้ช่องทางใหม่เพื่อการ upskill และเสริมสร้างศักยภาพ โดยเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ตรงจากหลากหลายสาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ สังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ
เรายังได้รับเกียรตินะคะจากรองศาสตราจารย์ดรวินัยดาลันนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ
ศาสนาไม่ได้เอาออกไปเลยนะครับนะวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเป็นตัวช่วยเท่านั้นเองนะคนที่จะต้องตัดสินใช่ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่เป็นนักวิชาการทางศาสนาก็ขาด
ใกล้ตัวกับพวกเรามากๆนะคะ ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่พวกเราคิดแล้วนะคะ
มีผลยังไงต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของเรานั่นเองนะคะ
เรา ขาดอะไร ที่เราจะต้องมาแก้ไข
นะท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยท่านบอกเลยนะครับมีคน จูงอูฐมา
มีกิจกรรมลักษณะนี้นะครับจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เด็กเรียนและก็ทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน
ซึ่งในปัจจุบันนะคะเรามีศูนย์ให้บริการทั้งหมดสามสำนักงานด้วยกันนะคะได้แก่กรุงเทพปัตตานีและก็เชียงใหม่ค่ะ
ท่านผู้ฟังท่านใดค่ะมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้ค่ะใน chat box หรือว่า คิว แอนด์ เอ ค่ะ
ด้วยวิเคราะห์กันแบบ นักวิทยาศาสตร์นะครับนะไม่ใช่แบบนักประวัติศาสตร์
เราถึงต้อง เชื่อมโยงของเรื่องของหลักศาสนากับเรื่องของวิทยาศาสตร์ครับมันมันไม่ได้แยกกัน
รายการของเรานั้น ทั้งพวกเราที่เป็นมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิมนะครับเราไม่ได้จำกัด
สามารถติดตามทา Academy ได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทาง Zoom Webinar และ Facebook Live ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย